Good morning ครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเดินเล่นใน local shopping center ของที่เมือง southampton นะครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปทัวร์ TK MAXX นะครับ วันนี้เราจะไปซื้ออะไรบ้าง เพราะว่าเราอะรู้จัก TK MAXX มาเนิ่นนานแล้วว่าเขาอะขายของค่อนข้างราคาถูกมาก แล้วก็มีของหลาย ๆ อย่างที่ประเทศไทยไม่มีนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเดิน TK MAXX กัน ตื่นเต้นมากเลยครับทุกคน เรามาถึงอังกฤษเมื่อคืออุ้ยสะดุด เรามาถึงอังกฤษเมื่อคืน แล้วเราก็เพิ่งตื่นมาตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้า เมือง southampton เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบมากๆนะครับ ประมาณ 10 โมง 11 โมงกว่าแล้ววันหยุดก็ไม่เห็นมีคนออกมาเยอะขนาดนั้น แทบไม่มีเลย และประชากรที่เมืองนี้ ที่ผมเห็นส่วนใหญ่เป็นคนจีนกับคนประเทศอินเดียครับ วันนี้เป็น Boxing Day นะครับ วันที่ 26 ธันวาของทุกปี ในสมัยก่อนนะคนรวยจะส่งมอบของขวัญให้พวกคนรับใช้หรือว่าพวกคนงานในบ้านนะครับ ก็คือว่าเป็นวันที่เจ้านายเอาของให้ลูกน้องครับ แต่ว่าสมัยนี้คือวันที่เวลาเราไป shopping อะของมันจะลดราคา on top ของของที่ลดราคาอยู่แล้วอีก เราก็จะได้ดีลที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ TK MAXX นี่นะครับปุกของที่ TK MAXX ก็มีทั้งสบู่ โลชั่น อุปกรณ์ใช้ในห้องน้ำเยอะมากๆ ให้เลือกประมาณ100 ล้านชนิด แล้วราคาค่อนข้างถูก 3.99 อะไรอย่างเงี้ย 599 ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100กว่าบาท100 200เดี๋ยวพาไปกวาดดูด้วยกันนะครับทุกคน นี่อะไรเนี่ย สบู่ นี่ก็เป็นโซนกระเป๋านะครับ ดูทุกคนเขาแขวนกันอย่างนี้เลย แต่ไม่ใช่ high-end หรอกนะ ก็เป็นยี่ห้อแบบทั่วไป แต่ดูสิโหลงเหลงเลยอะหายไปเยอะมากอย่างใบเนี้ยของโปโล เหลือแค่ประมาณ100เหรียญ ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ใบนี้ ใบนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ โอ้แต่ตามมือเจ็บอยู่ USPA เราก็ไม่รู้นะครับว่ายี่ห้อแต่ละยี่ห้อคืออะไร โกโก้ไม่เหมือนกุชชี่เลยครับ แต่ไม่น่าใช่ ไม่มี ดูสิทุกคน นี่228เหรียญนะครับ ราคาร้านเขาขาย 70 ถูกกว่ากันแบบมากกว่าครึ่งๆอ่ะ นี่ก็เป็นพวกเครื่องประดับนะครับ วางเกลื่อนแบบนี้เลย นี่เอากระเป๋า DKNY เห็นเปล่า 14 เหรียญ นี่ต้องหูนะครับ ก็ประมาณ16 เหรียญนะ โอ้ยนี่ Emporio Armani 3,000 กว่าบาทเอง ถูกนะ นาฬิการาคาดีมากอะเราน่าจะจัดสักเรือนหนึ่งนะครับ คือราคาถูกมากทุกคน นี่นาฬิกาผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลยนะ ดูราคาสิ นี่นะครับแล้วก็สอยอันนี้ดีกว่า ถูกมากทุกคนราคาเหลือแบบเนี้ย14 เหรียญ500 กว่าบาท ลดจากเป็นพันราคา ไม่สวยอันนี้เท่าไหร่
14เท่ากัน
นี่ก็14เท่ากันเอาไม่เอาไหนมีแล้ว นี่ก็เป็นสีขาวนี่ก็14เหมือนกัน โอ้มีเยอะเลย อันนี้ลดจาก40 เหรียญทุกคน40 เหรียญหรือ10 เหรียญ เป็นกอง clearance ลดราคานะครับ วันนี้สวยนะมา นี่ก็14ลดจากเท่าไหร่อ่ะ เราจะแกะดูนะลดจากเท่าไหร่ ลดจาก120เหรอ ลดจาก120 เหรียญทุกคนเอาดิรออะไรอ่ะถูกปะล่ะ เรามาค่อนข้างสายทุกคนก่อนเราจะเดินมาของเขาโดนลบไปหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ของนิดๆหน่อยๆเราก็ได้หยิบมาได้ไม่กี่ชิ้นครับแต่เดี๋ยวจะไปดูของผู้ชายข้างบนละแล้วก็ไปดูของใช้ในบ้านมี3ชั้นนะครับชั้นผู้หญิงผู้ชายก็ของใช้ในบ้าน ข้างล่างก่อนไหมแล้วค่อยข้างบน นี่นะครับเป็นของเล่นแล้วก็เป็นน้องถั่วอุ้ยเหลือ4 เหรียญเอง Mixed fruits เอาไหมเอาไปอันหนึ่งไหมเนี่ย เอาเหอะ เอาไปเอาไปเอาไป
ที่มันเป็นโบ
นี่อะไรไม่รู้นะครับ wine charms Christmas ornament มีพวก คืออะไรอะที่รองแก้วเหรอเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ที่ใส่อะไรอะ4 เหรียญ Strawberry Street Do not microwave Don't know what you are.
แล้วตอนนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ แต่ที่มาของเราสาขาไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนเป็นสาขาของ southampton นี่รถเข็นมี2แบบนะครับ มีเป็นแบบอย่างนี้เหมือนตะกร้าแล้วใช้ลากเอา นี่ก็เป็นพวกของแต่งบ้าน อุ้ยน่ารักมากแต่ละอย่างทุกคน แต่ว่าเห็นไหมอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันไปหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่ มันจะเหลือแค่แบบยุมหยิมยุมหยิมอะที่เรายังแบบไม่มีใครเอาไป โอ้โหน้องคนนี้เม็ดใหญ่มากครับ2เหรียญ80กว่าบาทเองเนี่ย เอามาห้อยที่บ้าน ต้น christmas อุ้ยอันนี้สวย2เหรียญ อันนี้เอาครับ อันนี้สวย นี่ดูดีมีราคา น้อง nutcracker นะครับ ทุกคนผมเคยสะสมนะตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้เลิกไปละ มันก็คือเป็นตัวที่แบบ เกือบทำแตก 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 ไม่แตก ไม่แตก หลบไป หลบไป นี่มันก็เป็นตัวที่แบบเนี่ยเห็นปะ ก็จะใส่ของข้างในนี้ได้ มันเป็นตัวที่เอาไว้แบบ 14 เหรียญนะ อ่ะไม่บล็อกแล้วครับ ผมทำทุกอย่างตกหมดเลยครับ <laughs> อ่ะเดินผ่าน อ่ะเดินต่อครับ สรุปไม่ซื้อนะครับ bye bye โอ้ทุกคนของเขาเยอะมากอุ้ยนี่น่ารักมากเลยทุกคน เป็นเซตแบบตัดต้น christmas 28 เหรียญเอาราคาแอบแรงนะครับ วางครับ นี่ก็จะเป็นพวกแบบ angel บนต้นไม้ เอาไว้วางหน้าบ้านหรือว่าว่างอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นโบริบบิ้น นี่ก็เป็นพวกแบบรวมการ์ดอวยพรปีใหม่นะครับ6เหรียญ แต่เราไม่เขียนอยู่แล้วครับ เรา Instagram อย่างเดียว เราข้าม เห็นป่ะทุกคนของมันก็จะแบบแหว่งแหว่งบนชั้นไปนะ เพราะว่ามันโดนสอยไปเกือบหมดแล้ว วันนี้ 26 Boxing Day เรา มาช้าแล้วเราก็เสียเวลาครึ่งเช้าเดินไปนู่นไปนี่ โอ้ทุกคนดูไวน์ไวน์มีไวน์ด้วย ดูราคาซิเท่าไหร่ 7.99 เอง ถูกนะ Challenge 25 ถ้าคุณดูอายุน้อยกว่า 25 อย่ารู้สึก offended หรือว่าอย่ารู้สึกแบบเหมือนว่าโดนกระทำอะถ้า เราขอหลักฐานยืนยันว่าคุณอายุมากกว่า25 เมื่อซื้อพวกแอลกอฮอล์ประเทศไทยไม่มีใคร offended หรอกครับ ทุกคนจะดีใจเพราะหาว่าเราหน้าเด็กแต่ที่นี่คือแบบไม่ได้ไม่ชอบ อย่ามาหาว่าฉันดูน้อยกว่า 25 โอ้ chocolate คนดู chocolate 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 เยอะมาก ดู 199 เฮ้ย ราคาถูกมากเลยอ่ะ199เท่าไหร่ประมาณ 80 บาทเนาะใช่ไหม อ่ะลองนะครับ นี่ดูทุกคน chocolate เยอะมาก อันนี้ก็เป็น fudge Mrs. Tillys เฮ้ย เราลองไปชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นน้องคนนี้ เอ้ย นี่ก็น่ากิน 80 บาทแพงปะ ไม่แพงหรอกอ่ะหยิบ นี่เป็นอะไร ระวังระวัง นี่199อันนี้เป็นมิ้นท์นะครับ no จ้ะ อันนี้เบลเยียม milk almond ซื้อไปฝากที่ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย chocolate and love เออที่นี่มี Twinings ไหมอยากได้ Twinings มูนี่ chocolate fudge เป็นบราวนี่ fudge นะครับแต่มีคนแกะแล้วนะจ๊ะมาวางจ้า ระวังหลัง นี่เป็นโซนขนมทุกคน ทุกคนดูขนมเยอะมาก เราจะมาเลือกกินกันนะครับ ถูกด้วย40 50 60 บาทแต่ละอัน ก็แผนกเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับ มีหมดราคา1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ ทางเราไม่ค่อยกินกาแฟนะครับ แต่เราก็อยากถ่ายทุกคนดูนะว่าเขามีอะไรขายบ้าง นี่ก็เป็นชากาแฟราคาน่ารักน่ารักนะครับ นะ2เหรียญก็80กว่าบาท ไว้เขียงนี้ทุกคน คุ้นๆมากเหมือนบ้านเราก็มี ราคาเท่าไหร่ อ้าว Handmade in Thailand อ่ะ เก็บจ้ะ ไม่เอา เดินต่อ นี่ก็เป็นพวกโอ้ของใช้ในบ้านเยอะมากทุกคนครับ ผมชอบมาก นี่คือสวรรค์ของผม ดูซิมีจานชามอะไรสวยๆ ให้เราซื้อไหม นี่ก็เป็นพวกถาดใส่แก้วใส่ชายกมาเสิร์ฟแขกนะครับ ลายน่ารักมาก ดูสิอันนี้ทำมาจากอิตาลีด้วย ราคาก็ประมาณนี้ครับ ทุกคน เขามีจานของ portmeirion ขายด้วยเห็นไหมครับ ดูสิลดราคาเหลือใบละประมาณ200กว่าบาท นี่ลายน่ารักมาก ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของเรานะครับทุกจะเห็นผม review จานจาก Spode ไว้ที่เป็นเครือเดียวกับของ portmeirion และผมชอบมากๆแล้ว โอ้มีลายให้เลือกเยอะมาก แต่ทุกคนจะรู้ผมชอบยี่ห้อนี้มากขนาดไหนนะครับ อุ้ยเราต้องได้กลับบ้านแล้วล่ะทุกคน แต่แบบนี้ต้องเลือกดีๆนะทุกคนเพราะเห็นไหมมันมีตำหนิเนี่ยที่ปริ้นมาก็อ่านได้จางๆแม้นี่ก็ปริ้นติดมาต้องเลือกดีๆนะทุกคน อุ้ยเป็นชั้นไม้อยากได้อย่างเงี้ย เท่าไหร่อ่ะ เวลาแขกมาเอาไว้เสิร์ฟอาหารประมาณ13เหรียญนะครับบอกเอา แพงเราหาอะไรที่ต่ำกว่า10เหรียญ นี่ก็12เป็นพวกโบไม้12เหรียญ13เหรียญ พวกผมเดินได้ทั้งวันที่นี่ทุกคนจริงๆนี่อะไรเอ่ยมาดูกัน clearance สุดท้ายแล้ว เป็นกล่องนะครับกล่องเฉยๆ ราคา6เหรียญนะเป็นกล่องน่ารักน่ารักเอาไว้เราเก็บ นู่นนี่นั่น อันนี้ก็อุปกรณ์ให้น้องหมา โอ้ยน้องหมาไฮโซ5เหรียญเนี่ย เห็นไหมขอย้ำอีกครั้งทุกคนทุกนี่เขา ชื่นชอบและเทิดทูนสัตว์เลี้ยงมากมี section ทุกเป็นของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะและเยอะด้วยนะ ดูดิ และเหมือนที่ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปที่ผมเดินต่างๆนะมีคนเอาหมามาเดิน shopping ด้วยจริงๆนี่ของ DKNY นะครับเป็นที่ใส่สบู่6เหรียญเอง เฮ้ยนี่น่ารัก นี่8เหรียญ ทุกคนดู clearance ตรงนี้โละไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย ถ่ายไม่ทันครับ ไปอย่างรวดเร็วนี่เป็นส่วนของ Garden Outdoor นะ หูกระถาง สวยดีตกแต่ง บ้านนะครับแต่เราคงเอากลับไปไทยไม่ได้เราเลยขอข้ามนะนี่เป็นพวกหมอนและสมมติคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่หรือว่ามาเรียนหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็ใช้แล้วทิ้งมาซื้อที่นี่ได้ทุกคนราคาเขาค่อนข้างถูกจริงๆ พวกฟูกพวกหมอนนี่เราก็มาชั้นของเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ เป็นพวกนี้มีแต่เสื้อกันหนาวส่วนใหญ่ แต่ราคาก็ไม่ได้แรงมาก25เหรียญ สเวตเชิ้ตนะครับ เราไปหาพวกเสื้อผ้าใส่เมืองไทยได้ดีกว่านี้ได้ไหมพอได้อยู่นะ ไม่ได้ว่ะหนาหมดเลย เป็นพวกหนาๆ ขอไปเร็วๆนะครับ Adidas ตัวเท่าไหร่20เหรียญ800เฮ้ยถูกนะราคาถูกกว่า มีคนไอกูใส่หน้ากากดีกว่า นี่ Adidas 19เหรียญ เฮ้ยตัวนี้สีสวยครับแต่ราคาไม่สวยครับวาง160เหรียญไม่ไหว DKNY เห็นบ่อยมาก ที่นี่น่าจะดังหรอหรือผลิตที่นี่ นี่เสื้อผ้าพวกเสื้อยืดดีกว่านะที่เราสามารถใส่ที่บ้านเราได้ โปโลตัวเท่าไหร่เฮ้ย35เหรียญวางจ้ะไม่ได้ถูกนะบางอย่าง โอ้ยหมวกถูกมากทุกคนใบละ500นิดๆเอง เฮ้ยอันนี้สวย เอาอันนี้ดีกว่า สวยงามครับทุกคนใบนี้ เห็นปะ clearance ทุกคนก็แทบจะไม่เหลือเลยแล้วอะ เหลือแต่แหว่งแหว่ง อะไรที่เขาไม่หยิบจริงๆนะ พวกของเล่นเด็ก นี่ตัวนี้น่ากลัวจังเลย นี่ของญี่ปุ่นปะเนี่ย ไม่ใช่ของอเมริกา เป็นพวกเสื้อผ้า เอ้ย พวกหนังสือเครื่องเขียนนะครับ ดิสนีย์ อะไรแบบนี้ Christmas Adventure Book contains 24 books 8 เหรียญ โอเคนะ แต่เราไม่อ่านหนังสือ เราข้าม นี่ก็เป็นโซนของเล่นนะครับ ชุด costume เด็ก หนังสือนิทานเด็ก <laughs> ดูแบบไม่เหลืออะไรแล้ว หลงเหลง เราก็ลองจ่ายด้วยเงินสดดูนะครับ ก็สามารถเหมือนกัน เพราะแต่ว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่อะทุกคนเขาไม่ใช้เงินสดกันแล้วนะ เขาจะใช้บัตรเครดิตกันอย่างเดียวงั้นเราจ่ายด้วยเงินเราก็ได้เป็นเหรียญกลับมาอย่างเงี้ย แบบซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็แบบไม่รับเงินสดอะเป็นแค่ช่องเงินสดแค่ช่องเดียว และส่วนใหญ่เขาก็ใช้บัตรเครดิตกันมากกว่านะครับผม
ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เจอกันที่อังกฤษเหมือนเดิมครับ บ๊ายบาย